สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะคะ เรื่องเล่าของพี่อ้อยนะคะ เป็นเรื่องจริงนะคะ เป็นเรื่องจริงที่เกิดกับ พี่น้องพ่อแม่ ญาตินะคะ หรือพี่ๆในวงญาติของเราที่เรารู้จักมักคุ้นกันนะคะ ซึ่งจะไม่ใช่เรื่องที่พี่อ้อยแต่งขึ้นเนาะ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยพี่อ้อย ไม่ใช่เรื่องแต่งแล้วทำไมพี่อ้อยมีเรื่องเล่าเยอะ พี่อ้อยตอนนี้อายุ 64 นะคะ 64 ซึ่ง ประสบการณ์ในชีวิตของพี่อ้อยมันผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย หนึ่ง การที่พี่อ้อยอุทิศตัวเพื่องานทำต้องไปอยู่ต่างจังหวัดหลายๆที่หลายๆทาง ขับรถไปพักที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะคะ ตามคลิปที่พี่อ้อยเคยเล่ามาเนาะ ก็จะเป็นอะไรที่พี่อ้อยพบเจอมาเยอะแยะมากมาย แล้วก็จาก พี่ที่เราไปพักด้วยกันหรืออะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เขาประสบมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็จะมาเล่าสู่กันฟัง แล้วซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะ ซึ่งไม่เคยว่าไม่ใช่ว่าพี่อ้อยจะเป็นเรื่องที่เมคขึ้นมาหรือแต่งขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เท้าความนิดนึงเนาะ วันนี้พี่อ้อยจะมาเรื่อง เล่าเรื่อง <laughs> ขอโทษนะคะ พี่อ้อยจะมาเล่าเรื่อง เจ้าที่แขก นะคะ เจ้าที่แขก เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า อันนี้เป็นพี่ชายพี่อ้อยเอง เป็นพี่ชาย ถ้านับพ่อแม่เดียวกันก็คือเป็นพี่คนที่สอง นะคะ เป็นพี่ชายคนที่สอง ก็เดิมทีเลยตอนแต่งงานเขาก็เข้ามาอยู่ในบ้านเราเนาะ เข้ามาอยู่ในบ้าน แต่งพี่สะใภ้เข้ามาอยู่ในบ้าน แล้ว เราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรพี่ชายถึงย้ายออกไป เพราะว่าช่วงที่เขาย้ายออกไปพี่อ้อยแต่งงานออกมาแล้วเนาะ พี่อ้อยแต่งงานออกมาแล้ว แล้วก็ ช่วงนั้น พี่ชายก็ คิดว่าเขาบอกว่าตรงเนี้ย เราเคยไปที่บ้านหลังนี้เนาะ เป็นบ้านเช่า เป็นห้องแถวนะคะ เป็นห้องแถว2ชั้น อยู่ตรงสายหนึ่งเนาะ ซึ่งบ้านหลังเนี้ยตรงปากทางก็พี่ชายจะอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีซอยที่เข้ามาในบ้านในโรงฆ่าสัตว์เก่าเนาะ ซึ่งในดงนั้นน่ะสมัยก่อนก็จะเป็น ดงแขก ก็จะมีพวกแขกพวกอิสลามอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าตรงนั้นน่ะเดิมเคยเป็น โรงฆ่าสัตว์เดิมนะคะ โรงฆ่าสัตว์เดิมที่พี่อ้อยอยู่ตอนนั้นที่พี่อ้อยบอกว่าเป็นโรงฆ่าสัตว์เก่าเนาะ ซึ่งบ้านพี่อ้อยอ่ะจะอยู่ติดกับ คอก คล้ายๆแบบว่าตรงโรงฆ่าสัตว์เวลาเขาจะฆ่าหรือว่าจะเชือดอะไรเงี้ย เขาก็จะเอาสัตว์มาพักไว้ที่นั่นเช่นหมู ก็จะเป็นโรงหมูเป็นโรงเรือนนะคะเป็นโรงเรือนที่ทำเป็นหลัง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 แล้วก็เอาหมูไปไว้ที่นั่นเนาะ แล้วก็ตรงที่เป็นบ่อที่เขาใช้เชือดหมูหรืออะไรเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลาง เพราะว่าการที่เขาจะเชือดหมูหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะต้องเอาลงไปไว้ที่บ่อเพื่อกันหมูหนีนะคะเพื่อกันหมูหนี แต่ตรงนั้นอ่ะพี่อ้อยเคยเข้าไปแค่ไม่กี่ครั้งนะคะก็ได้ไปรู้ว่าตรงนี้เป็นโรงฆ่าสัตว์ แล้วบ้านเราก็จะอยู่ในซอยนั้นแล้วก็จะอยู่ติดกับโรงฆ่าสัตว์เลย แต่พอพี่อ้อยแต่งออกมา พี่ชายซึ่งแต่งเข้าไปก่อนก็ย้ายบ้านออกไปอยู่ตรงสายหนึ่งที่พี่อ้อยว่า จะสับสนกันไหมเอ่ย <laughs> ไม่สับสนเนาะเพราะว่าเท้าความเนาะ ให้รู้ว่าตรงนั้นเป็นโรงฆ่าสัตว์แล้วก็เขาจะไปอยู่ตรงปากทางเข้าโรงฆ่าสัตว์เก่า ตรงนั้น ถนนโรงฆ่าสัตว์จะมี2ถนนนะคะเส้นหนึ่งจะไปถนนหัวรอ จะไปตลาดหัวรอนะคะเส้นหนึ่งจะไปตลาดหัวรอไปวัดลาด เส้นข้างหลังก็จะไปวัดเสนาทแล้วก็จะไปวัดลาดได้เหมือนกันก็คือเป็นทางที่ ไปได้เหมือนกันทั้งสองทางก็พี่ชายก็ไปเช่าตรงนั้นอยู่ เพื่อที่จะขายของนะคะเพราะว่าเขาสามารถที่จะเปิดร้านได้เนาะ พี่ชายจะเป็นคนขาย ก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อเพราะว่าสมัยก่อนพี่ชายจะขายดีมากเดิมทีเราไม่มีร้านเนาะเขาไม่มีร้านเขาก็ จะ ใช้แบบขี่ซาเล้งแล้วก็ไปขายในโรงเรียน โรงเรียนที่ว่าก็คือโรงเรียนอยว นะคะอยุธยาวิทยาลัยเนาะก็อยู่ตรงบึงพระราม แต่พอหลังๆเขาไม่ได้ขี่รถขายแล้วเขาก็จะตั้งหลักโดยที่ว่าเปิดร้านขายเองแล้วก็เช่าบ้านอยู่ตรงนั้น ในการเช่าบ้านอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาก็ขายดีนะคะขายดีเพราะว่าพี่อ้อยเคยไปเนาะเคยไปสมัยก่อนเนี่ยการจะไปบ้านทีมันลำบากเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่มีรถเนาะก็ต้องนั่งรถตู้ไปนั่งหลายทอดหลายต่อกว่าจะถึงบ้านเราแล้วก็จะออกไปหาพี่ชายอย่างเงี้ยก็จะต้องขับมอเตอร์ไซค์กันไปที่บ้านพี่ชายที่ขายก๋วยเตี๋ยว ก็ ไปครั้งแรกพี่ชายก็ ตอนนั้นพี่อ้อยยังไม่เลิกทานเนื้อสัตว์เนาะก็ยังทานอยู่ พี่ชายก็ทำก๋วยเตี๋ยวทำนู่นนี่นั่นให้ทานอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าถามว่า ในระหว่างพี่ชายกับพี่สะใภ้ พี่สะใภ้โอเคไหมพี่สะใภ้ไม่โอเคนะคะพี่อ้อยจะเป็นคนที่ เหมือนกับครอบครัวไม่ค่อย แต่บรรดาพี่สะใภ้ทั้งหมดไม่ค่อยโอเคกับที่บ้าน ก็คือจะเป็นคนที่แรงนะคะเป็นคนที่แรง แล้วก็เห็นแก่ตัวนะคะ แต่พี่ชายยังไงก็น้องเนาะยังไงก็น้องเห็นน้องมาก็ดีอกดีใจ แล้วก็ ทำก๋วยเตี๋ยวให้ทานแล้วก็ถามว่าเอ้ยไปยังไงมายังไงเนี่ยจะมาหาแม่เหรอเพราะตอนนั้นแม่ยังอยู่นะคะแม่ยังอยู่ ก็ มาหาแม่เหรอมาเยี่ยมแม่หรือไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกใช่มาหาแม่ เพราะว่าเรานานๆได้กลับบ้านทีเนาะ ก็พอคุยกันเสร็จอะไรกันเสร็จเราก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางอะไรในส่วนที่เขาอยู่ตรงนี้เขาก็ไม่ได้เล่าอะไรให้เราฟัง จนกระทั่ง อยู่มาสักระยะหนึ่งเนาะสักระยะหนึ่ง เขาก็บอกว่า เราก็ไปบ้านอีก ก็ไปเหมือนเดิมก็คือถ้าเราไปบ้านเราก็ต้องแวะไปหาพี่เรา ก็พี่ชายก็บอกว่าเนี่ย ข้างบ้านตอนนั้น ใครนอไพโรจน์ใจสิงห์ไพโรจน์ใจสิงห์ เขาก็ไป มีบ้านอยู่ข้างๆคือติดกันเลยเป็นห้องแรกแล้วก็มาห้องพี่ชาย เพราะว่าไพโรจน์เนี่ยก็จะเป็นอิสลามใช่ไหมคะ เพราะพี่ชายก็บอกว่าเนี่ยเขาอยู่ตรงเนี้ยแฟนเขาก็น่ารักดีนะเขาก็เป็นลูกค้าที่ร้านอะไรเงี้ยเนาะเขาก็คุยคุยคุยไป แล้วเขาก็ไม่ ได้พูดอะไรมากมาย จนกระทั่ง วันนั้นพี่อ้อยกลับเย็นเพราะว่า ครั้งนี้ที่ไปอ่ะเราเริ่มซื้อรถแล้วนะคะแต่ว่าซื้อเป็นรถมือสอง แต่ก็จะกลับบ้านเย็นหน่อยคือตัวพ่อเด็กอ่ะเขาจะรักพี่ชายคนนี้มาก คือเขาไปถึงเนี่ยเขาจะคุกคีกันเขาจะคุยกันเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบ เขาสนิทกันเนาะสนิทกันเขาก็จะคุยกันอะไรกันเขาเป็นผู้ชายเหมือนกันเราก็ไม่ได้อะไรกับเขาก็ช่างเขา จนเย็นกว่าจะได้กลับ ก็ได้มีเรื่องเล่าจากพี่สะใภ้ เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้านะคะว่าพี่สะใภ้เล่าอะไรพี่อ้อยฟังนะคะจะเป็นเรื่องที่หลอนมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปต่อไปนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะคะ